ดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทางลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ้าวลาวพัฒนาของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคนได้อยู่นะ มารูดหนึ่งเด้อมาหกหนึ่งนะคะ ดูดิหนึ่งเก้ามันหกหนึ่งไอ้กลับหัวพี่น้อง นะ รอบต่อไป เว้ย ลาวพัฒนาวิ่งลูดเลย ยกมือยังไม่แห้งได้หรอ อุ้ย ฟันสี่นะคะลาวพรุ่งนี้ฟันสี่ พรุ่งนี้แบบโดดๆเลยทุกคน เจาะตามตัวไปเลยค่ะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ ก็ สองห้าไปเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็เด่นสองห้าอีกแล้วนะทุกคน คือ อยากให้ทุกคนน่ะ แบบวินเองนะ นี่สองเจ็ดเห็นไหมห้าสองสองห้า สี่เจ็ดมีแล้ว ก็เพิ่มแค่ เอามาคือมาทุกคนสองสี่ทุกคนวินเองนะ ทุกคนวินเองนะ วินเองเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้วินให้นะคะ อยากให้เลขน้อยๆมั่ง มาคือมาทุกคน นี่นะคะ ประมาณนี้ เด่นสองกับห้า เด่นสองกับห้าเด่นสองกับห้าก็ สองกับห้าตัวนี้ไหมสองก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะทุกคน จะได้สองหนึ่งกันนะ ไม่ มาคือมามันจะเด่นอยู่สี่ห้าสองเจ็ดมีอยู่สี่ตัวแต่เราเจาะไม่ได้เจาะแค่นี้นะคะ อ่ะ ชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ